กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่พิเศษมากจากวงการยานยนต์ของประเทศไทย กับรถรุ่นใหม่ปี 2026 ไทรุง ทีอาร์ Transformer Jeep คันนี้ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่เป็นออฟโรดสายโหดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นด้วยสีเงินด้านหรือ Matte Silver ที่ดุดันสะดุดตาไทรุ่งตั้งใจสร้างชื่อด้วยรถที่แข็งแกร่ง ดีไซน์แบบกึ่งทหารและรุ่น Transformer ใหม่นี้ก็คือการยกระดับไปอีกขั้น ทันทีที่เห็น TR Transformer Jeep สีเงินด้านคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีเสน่ห์ดึงดูดสายตา ตัวรถมีเส้นสายคมชัดแข็งแรงเหมือนรถหุ้มเกราะที่ออกมาจากหนังไซไฟ ทรงรถกว้างบังโคลนขนาดใหญ่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งส่วนสีตัวถังแบบด้านช่วยลดการสะท้อนทำให้ภาพลักษณ์ดูลึกลับน่าเกรงขาม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบแนวนอน ไฟหน้า LED รูปทรงเฉียบคม และไฟเส้น signature ที่พาดยาวเต็มด้านหน้าดูทันสมัยแต่ยังคง DNA ของความลุยแบบออฟโรด มองจากด้านข้างยังคงเห็นความเหลี่ยมจัดของตัวถังสไตล์กล่อง ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Transformer Jeep แต่ครั้งนี้ถูกปรับให้ทันสมัยขึ้น ทั้งเรื่องแอโรไดนามิกและรายละเอียดเล็กๆ เช่นมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถัง กระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วมาพร้อมยางออฟโรดดอกลึกที่พร้อมบุกทุกเส้นทาง ระยะความสูงจากพื้นก็จัดเต็มขับขึ้นหินลงหลุมหรือปีนทางชันได้แบบไร้กังวลด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED แนว ตั้งประตูท้ายแบบเปิดข้างที่ติดยางอะไหล่เต็มขนาด และกันชนที่แข็งแรงพร้อมลุยทุกสถานการณ์ แน่นอนครับว่าความสวยไม่ใช่ทุกอย่างสิ่งสำคัญคือเครื่องยนต์รุ่นปี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกหลัก 2 แบบ แบบแรกคือเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังราวๆ 200 แรงม้าและแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ตอบโจทย์งานลุยหนักและการบรรทุกสัมภาระ ส่วนอีกทางเลือกคือเครื่องเบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังประมาณ 250 แรงม้าเอาใจคนที่ต้องการความเร็วบนถนนดำ แต่ยังได้ความทนทานสำหรับการลุย ทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะพร้อมโหมด manual ให้สายขับมันเลือกเปลี่ยนเองได้ หัวใจของคันนี้ยังคงเป็นสมรรถนะออฟโรดเต็มขั้น ตัวถังแบบ Body on Frame ยังอยู่แข็งแรงและทนทานสุดๆ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถูกอัปเกรดใหม่ มีโหมดให้เลือกตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหินหรือหิมะพร้อม diff lock หลังและเกียร์ four low สำหรับการปีนป่ายจริงจัง ช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้รองรับทั้งเส้นทางโหดและการใช้งานในเมือง ทำให้ใช้งานได้ทุกวันไม่ใช่แค่ของเล่นสุดสัปดาห์ แชสซีถูกเสริมความแข็งแรงพวงมาลัยตอบสนองไวขึ้นมุมไต่มุมจักรและมุมล้อใต้ท้องรถก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน เรียกได้ว่าเอาใจสายออฟโรดจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันบนถนนเรียบก็ได้ความนุ่มนวลและเงียบขึ้นด้วยการเก็บเสียงที่ดีขึ้น เรื่องราคาไทรุ่งยังคงวางตำแหน่ง Transformer Jeep ให้เป็นตัวเลือกที่ไม่ซ้ำใครเมื่อเทียบกับคู่แข่งต่างชาติอย่าง Jeep Wrangler หรือ Toyota Land Cruiser Prado โดยรุ่นปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ 1.8 ถึง 2.2 ล้านบาทไทย หรือประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นและตลาดถือว่าคุ้มค่าเมื่อมองถึงความถึก ความสามารถและความพิเศษที่ได้ สำหรับกำหนดการวางขายรุ่นสีเงินด้านของ TR Transformer Jeep 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในไทยช่วงปลายปี 2025 และเริ่มส่งออกในต้นปี 2026 โดยงานมอเตอร์โชว์กรุงเทพมหานครน่าจะเป็นเวทีเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และน่าจะเปิดจองล่วงหน้าทันทีหลังงาน ซึ่งบอกเลยว่ากระแสแรงแน่นอน สุดท้ายนี้คำถามคือคันนี้คุ้มค่าความสนใจไหม คำตอบคือใช่แน่นอน Transformer Jeep ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของวิศวกรรมไทย ที่สร้างขึ้นเพื่อสภาพแวดล้อมสุดโหด พร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตที่ท้าชนได้กับแบรนด์ระดับโลก ถ้าคุณคือสายลุยสายท่องเที่ยว หรือแค่ต้องการรถที่มีตัวตนชัดเจนบนท้องถนน คันนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้าน และนี่คือรีวิวเบื้องต้นของไทรุง TR Transformer Jeep 2026 สี Matte Silver ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ คุณคิดว่ารถคันนี้พร้อมชนกับแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกหรือเปล่า หรือมันจะเป็นไอคอนที่ดังเฉพาะในบ้านเรา